ไปเรื่องของกีฬากันดีกว่า ซึ่งจริง ๆ แล้วในวงการบันเทิงบ้านเราคุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามีนักกีฬาที่เป็นดารานักแสดงหลาย ๆ ท่านที่เข้าวง่การอย่างบิววชิรวิทย์ก็เป็นนัก
ใช ใช
นักเบด่นักปิงปองอ่ะนักปิงปอง
นักปิงปอง
หรือแม้ล่าสุดนี่เลยที่ที่มีข่าวกระแสออกมาคุณบอมธนินนี่ไง
ค่ะ
ซึ่งอยู่ดีๆน้องบอมของเรานี่แหละ ก็คันปากอยากแฉสมาคมเทนนิสเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่ออกมาฟาดอย่างแรงๆนะครับ
เออ อืม
เขาเขียนว่าไงรู้ป่ะคุณผู้ชม
ยังไงคะ
เด็กเส้นได้ดีกว่าเด็กเก่งอู้
อืม แรงอยู่นะ
แรงอยู่นะจนบางคนเลิกเล่นไปเลยนะ
แรงอยู่นะ
คุณบอมโพสต์อย่างนี้
เออ
เอ๊ะ หมายความว่ายังไง เดี๋ยวจะเคลียร์ให้ฟังก็ได้เข้าใจ แล้วก็หลายคนก็จะได้ไม่ต้องเข้าใจผิดว่า เอ๊ะ มันคืออะไรยังไง
มายังไง
บอมธนินนะครับเขาบอกว่าใช้ทวิตนะครับแฉสมาคมเทนนิส
อืม
เด็กเส้นได้ดีกว่าเด็กเก่ง จนท้อเลิกเล่นไปเอง เหตุผลทำไมวงการเทนนิสไทยย่ำอยู่กับที่ ซึ่งจริงๆ แล้วประเด็นนี้มันเกิดมาจากการเกิดอุบัติเหตุเหตุหนึ่ง ซึ่งรถยนต์ชน มีการอุบัติเหตุอะแล้วหนึ่งในนั้นก็คือมีน้องที่อยู่ในสมาคมหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยังมีโอกาสได้ไปแข่งขันต่อในระดับประเทศหรือระดับโลกอะไรสักอย่างนี่แหละครับ แต่ในที่สุดน้องคนนั้นเนี่ยเขาก็ถอนตัวแล้ว ทีเนี้ยคุณบอมแกก็เลยออกมาให้ทุกคนเคลียร์กันว่าสมาคมเทนนิสน่ะจริง ๆ แล้วเนี่ย มันกลายเป็นว่า ไม่น่าจะเกิดการเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ อย่างที่ประเด็นร้อนในสังคมไทย เมื่อเด็กอายุ สิบหก ปี ที่มีคดีขับรถชนคนตายอย่างที่พี่ชัยพูดตะกี้นะครับ
อืม
ได้ติดทีมชาติไทยอ่ะฟังดีนะครับ ไปแข่งขันระดับนานาชาติ ซึ่ง ทั้งที่คดีความเนี่ยยังไม่เสร็จสิ้นเลยนะบิว
อืม
อ่ะ ซึ่งนั่นทำให้สังคมเนี่ยเดือดอยู่ไม่น้อยนะครับ แล้วก็ต้องออกมาต่อว่ากับทางสมาคมเทนนิส
อืม
แล้วก็มีการเข้าไปคอมเมนต์เป็นประเด็นกันอีกเป็นจำนวนมากจนทำให้เด็กคนดังกล่าวตัดสินใจถอนตัวในที่สุด อย่างที่พี่ชัยเล่าให้ฟังไปตะกี้นะครับ
อืม
คุณบอมแกก็เปิดเผยว่าตัวเองเนี่ย เล่นเทนนิสและแข่งเทนนิสมาตั้งแต่อายุสิบขวบนะคุณผู้ชม
ค่ะ
คันปากอยากพูดความจริง
อืม
บอกเลยว่าแซ่บกว่าที่คิด
อืม
อ่าและเป็นเหตุที่ทำไมวงการเทนนิสของไทยถึงย่ำอยู่กับที่
อืม
โดยเด็กเส้นจะได้โอกาสไปแข่งต่างประเทศก่อนคนที่มีฝีมือดีที่สุด เออ อันนี้มันก็มันก็ไม่โอเคนะ
ไม่โอเค
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะต้องพูดอย่างนี้ก่อน ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ๆ มันก็ไม่โอเค มันไม่ยุติธรรมสำหรับคนที่เขาเก่งๆนะครับ บางคนสมาคมให้ทุนไปแข่งที่ต่างประเทศ ทั้งๆที่ชนะการแข่งขันมาแล้ว แต่ให้เด็กที่ขึ้นตรงกับสมาคมไปก่อน
อืม
เออ คนไหนที่ขึ้นตรงกับสมาคมจะได้มีโอกาสดีกว่าอ่าเรื่องนี้เป็นมานานแล้ว
ก็จะมีโอกาส
ไม่ใช่เพิ่งมาเป็นนะ
อืม
ถ้ากำจัดตรงนี้ได้ วงการเทนนิสไทยไปไกลกว่านี้แน่นอนเอากับเขาสิ
อืม
งานนี้หลายคนก็บอกว่าเรื่องเด็กเส้นมันมีทุกวงการเลยจริง
อืม
ๆ โอกาสที่ได้รับไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณเก่งแค่ไหนแต่ขึ้นอยู่กับว่ารู้จักและเป็นพรรคพวกใคร
ค่ะ ค่ะ
หลายคนต่อให้เก่งแค่ แต่ไม่ได้ไปแข่งที่ต่างประเทศ ซึ่งแน่นอนว่าต้องใช้ทุนสูง
อืม
สุดท้ายก็ถอดใจจากวงการหันไปทำอย่างอื่นก็มี
อืม
ฟังแล้วเป็นไงจ๊ะเด็กเส้น
ก็ ดูเศร้านะเด็กเส้นนะเอาจริง
ไม่
บางคนเขามีฝีมือมากกว่าแต่เขาก็ไม่ถึงแบบอนาคตที่ตัวเองหวังเพราะว่าก็เนี่ยแหละเพราะคำว่าเด็กเส้นเนี่ยแหละเอาจริงๆคนไทยก็ยังมีเรื่องนี้อยู่ที่ยังแบบปรับไม่ได้นะ
เออ อืม ยศถาบรรดาศักดิ์ศักดินาคำว่าพี่น้องเพื่อนเพื่อน่พ้องน้องพี่โอเคถามว่ามันจำเป็นไหมมันสำคัญมันก็สำคัญแต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องมีความยุติธรรมด้วยเนาะ
ใช สำคัญสุด อืม